ไปกันเลย แล้วห้อง voice เสียครับ ถ่ายรูปก่อน ไป
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยคร่ำคร่ำนะกิน พี่เมย์ เสียงเป็นอะไร หายหรือยัง
ผลไม้อร่อย ผลไม้ ผลไม้อร่อยอ่ะ
อย่าเพิ่งเก็บนะคะไว้กินตอนเลิก
ผลไม้อร่อยมาก
รักเธอ อยากมีชีวิต
แต่มันยังมีเพี้ยนนะครับ ตอนที่แบบเราร้องเอง
เปียโนนี่
คำว่าเธอ
เอ้ย เล่นเปียโนแบบนี้เลย
พี่โรดเปลี่ยนดิ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ได้
เอากระเป๋าวางมา
เฮ้ยช่วยยกเก้าอี้หน่อย3-4 ตัวมา3 ตัว
ขอทีมงานสักคนหนึ่งถ่ายรูปก่อน
โอ้ยผมช่วยยกเก้าอี้หน่อย3 ตัว
พี่ห้องเนี่ยพี่
ไหนที่จะช้า
เอาไปเก้าอี้
กินข้าวยังไง
น้ำไงบ้าง
ทำไมเธอไม่
อ้าว อิ่มมากเลยอ่ะ พวกหนูชอบสีเหลือง นี่ไงใส่เหมือนกัน
โอ้แล้วนั่นใส่เหลืองชมพูทำไมนะ
โอ้ยหิวหลายคนเลย3 ตัวมาตัวเดียว ครับ เอามาอีกเอามาอีกตัวหนึ่งโอนเอามาอีกตัวหนึ่ง
ทั้งวันอ่ะ ไม่เช้าอ่ะ อุ้ยพี่ ตัวพี่ แต่ละเช้าอ่ะตอนซ้อมอ่ะรอบแรกอ่ะ
เอากล้องเธอมาด้วย
ได้
พี่เมย์รู้ใช่ไหมว่าตรงไหนที่มันเพี้ยน รู้นะแล้วน้ำรู้ไหม คือถ้าคือเวลาซ้อมเนี่ย คือเห็นไม่รู้ว่าพวกเราที่เราสองคนได้ซ้อมด้วยกันแค่ไหน
ซ้อมเจาะเลยครูแต่ว่าซ้อมน้อยกว่านั้น เพราะน้ำจะไปซ้อมแทนจ้ะ เอางี้แล้วกันครูซ้อมทุกครั้งไม่มี เขาเรียกว่าอะไรเวลาที่เราจริงไม่มีครั้งไหนที่น้ำไม่เพี้ยน ตอนนี้ผมเครียดเหมือนกันนะ
ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดใจเย็นๆ
นะถ่ายรูปครับขอให้มี
ผมไม่อยากถ่ายเลยไม่อยากถ่ายเลย
เห็นนะป่ะเหอะเห็นนะป่ะ เห็นไหมครับผมเห็นหมดไหมครับผมเอาแบบสุดแซ่บนะครับเอาสัก 4-5 แอคนะคุณนับ1 2 3นะครับไหนพี่อะไร 1 1 2 3เย้1 2 3 1 2 3เย้1 2 3เฮ้ โอเค เหมือนเดิม เหมือนเดิมดีป่ะครับดีป่ะครับ
อาทิตย์หน้ามันจะไม่เหลือ10แล้ว
พูดทำไม
อันนี้มีคนมาใหม่
น่าจะ
ออกแบบการกับรายการนี้เอง
ก็ดีนะ
ก็ดีนะออกแบบ
ทำเรื่อง
สมมติว่า
ผมจะเปลี่ยน
ที่บอกว่าใครอาสาออก
ผังระบบ พวกเรา เอ๋บอกว่าวีคนี้เขาจะถามว่าใครจะอาสาออก
นั่งนั่ง
จิตใจบาป
พูดเรื่องเมื่อวานไงเพราะว่าไปซ้อมไปที่กันนะเนาะ
เอามาฟัง แกออกไปเรียนสิไม่เอาเราไม่ได้เราเข้ากันได้ดีมาก
หนึ่ง
ครับผม
2 4 6 8 10โอเค เมื่อเช้านักเรียนร้องเพลงธีมมันไปแล้วใช่ไหมครับผมมีคุณครูบอกว่าเพลงธีมเมื่อเช้านี้ดีมากคือครูรถไม่ได้ยิน ครูรถไม่ได้ยิน ดีดีแต่ไม่มาก
เขาเปิด เสียงใน
อ๋อมันจะมีเทปสุดท้ายที่ร้องเองทั้งหมด
เหรอ แหมเราก็นึกดีใจ
มันจะไปเพี้ยนท่อนรวมๆกันน่ะ
อันนี้น้องเองนั้นไม่ดีอันที่เปิดมานั้นดีอ๋อเหรอเข้าใจแล้วโอเค เมื่อคืนนะครับเมื่อคืนที่เรา run through กันไป ก็ตามนั้น นะตามนั้นกันที่คุณครูแล้วก็ commentator คุณครูทุกคลาสได้พูดกันไป ก็คุณครูที่ดูอยู่ทางบ้านก็คงจะเห็น เป็นประการเดียวกัน ก็ ในหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา week นี้เป็น week ที่เพลงที่เขาบอกว่า week ที่ค่อนข้างยากนะครับ week ค่อนข้างยากนักเรียนจะมีทั้งเสียงประสานด้วยซึ่งเป็นประเด็นใหญ่ที่นักเรียนจะต้องได้รับโจทย์ใน week นี้ ถามว่าทำไมถึงต้องมีเสียงประสานมาด้วยคนเป็นนักร้อง มันจะต้องผ่านบทเรียนนี้ขึ้นมาให้ได้ ครูทุกคนที่นั่งอยู่ในนี้มีใครบ้างที่ไม่เคยร้องเสียงประสานแล้วเพี้ยน ไม่มีเลยสักคนหนึ่ง มีใครบ้างที่ได้รับ มอบหมายให้ร้องเสียงประสานแล้วไม่เครียดมีใครบ้างไม่มีเลยทุกคนเครียดหมดครูจำได้ครูก้องยังจำได้อยู่หรือเปล่า เพลงแรกที่ครูให้ครูก้องกับครูเอ๋ร้องด้วยกันบนเวที เพลง Way Back to Love ใช่ไหมฮะ โอ้โหเธอต้องเห็นมันนานมากแล้วซึ่งทั้งครูก้องกับครูเอ๋ก็ได้รับมอบหมายจากครูโรจน์ว่าร้องเพลงนี้โชว์บนเวทีให้นักเรียนดูด้วย โอ้โหทั้งสองก็เครียดครูก้องเป็นลายประสานครูเอ๋ ก็เครียดกันทั้งสองคนแล้วก็มีหลายท่อนหลายตอนที่สุดท้ายที่สุดทั้งคู่ก็มาร้องเสียงเมโลดี้เหมือนกัน นักเรียนครับ ถามว่าครูโรจน์ตอนนั้นน่ะทำไมต้องบังคับทำไมต้องให้คุณครูต้องทำอย่างนี้ด้วยเพราะมันเป็นอย่างหนึ่งที่นักเรียนต้องทำครูโรจน์ไม่ได้ต้องการที่จะแสดงว่าห้ามและครูโรจน์เก่งไม่ใช่แต่ครูโรจน์ต้องการให้นักเรียนได้รู้ว่าอ๋ออย่างเงี้ยเหรอคนที่เป็นนักร้องมืออาชีพคนที่จะออกไปทำงานจริงๆน่ะมันต้องผ่านอะไรอย่างนี้ด้วยมันต้องผ่านสภาวะของความเครียดในการที่จะต้องร้องเสียงประสานเพราะอะไรนักเรียนไม่ได้เรียนมาตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ยเพราะครูโรจน์เองครูก้องทุกคนเราไม่ได้เรียนมาเราไม่ได้เรียนอ่านโน้ตมาเราเห็น sight read แล้วเราร้องได้ทันทีเราไม่ได้เรียนตรงนั้นมาซึ่งเราไม่มีโอกาสถ้าเราได้เรียนมาเราก็ถือว่าเราโชคดีแต่เราไม่ได้เรียนมาทำอย่างไรอันนี้เขาเรียกว่าเหมือนแบบมวยวัด มวยวัดต้องทำกันอย่างนี้ซึ่งก็ต้องใช้วิธีการจำ นะปัจจุบันนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าได้รับโจทย์มาจะต้องร้องเสียงประสาน มันง่ายขึ้นมาบ้าง ถามมีความเครียดไหมก็ยังมีอยู่แต่ก็ว่าโอเคมันดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายยังอยากอย่างที่ภูมิบอก ความสำเร็จมันอยู่ที่ในระหว่างทางมันสนุกสนานตรงนี้แหละมันสนุกสนานตรงที่เห็นว่านักเรียนเนี่ยได้มีความพยายามได้มีความพยายามได้มีความพยายามอดทนกับการทำมีแรงกดดันตรงนี้เราไม่ใช่ว่าเราสะใจนะเห็นนักเรียนแบบทำไม่ได้แล้วเราสะใจไม่ใช่แต่เรากำลังเห็นว่านี่แหละคือบทเรียนที่นักเรียนกำลังได้รับ นักเรียนได้ทดลองทำมันยากอย่างนี้นี่เองใช่ไหมเสียงประสาน นะครับครูโรจน์โอเคครูโรจน์ถือว่าทุกคนสอบผ่านในที่นี้หมายความว่า มีความพยายามกันเหลือเกินที่จะร้องให้ได้ แต่สุดท้ายที่สุดเมื่อคืน กับการซ้อมใหญ่ถ้ามันไม่ดีแล้วเราก็บอกไงว่าถ้าไม่ดีเนี่ยนักเรียนก็ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องไปฝืนที่จะต้องไปทำอะไรมันคุณครูก็เห็นทุกคนก็เห็นเพราะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนก็พอจะเข้าใจแล้วว่าทำไมเราถึงต้องให้ทำ เหมือนโรงเรียนค่ายทหารทำไมต้องให้วิดพื้นทำไมเราไม่ได้สร้างไม่สะใจเว้ยนักเรียนเหนื่อยนักเรียนทำไม่ได้เนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับนักเรียนต้องเข้าใจด้วยว่าตรงนี้เพราะฉะนั้นทุกคนเข้าใจนะจั๊กจั่นเข้าใจนะครับเพราะว่ามันต้องมีแรงกดดันเธอเหมือนกันนะครับมุกเหมือนกันใครอีกที่ร้องเสียงประสานแล้วรู้สึกเครียดเหลือเกิน คิวใช่ไหมครับผมนะเพราะฉะนั้นทุกคน พี่เมย์ก็เป็นรับเสียงประสานเหมือนกันกว่าเขาจะมาได้ตอนนี้นะเขาก็ต้องทดลองลองผิดลองถูกมาทั้งนั้นนะครับผมก็นี่คือวีคที่ผ่านมาและเชื่อเถอะว่าถ้าใครผ่านเข้าไปในวีคต่อไป ถ้าเธอได้ร้องเสียงเมโลดี้เธอก็จะต้องเรียกบอกว่าไหนเสียงประสานมันเป็นยังไงเธออยากจะร้องเสียงประสานนั่นแหละ เพราะนั่นมันคืออีกสีสันหนึ่งของการร้องเพลง นะครับผมมันเป็นอีกมิติหนึ่งของการร้องเพลงอ่ะ แล้วมันสนุกจะตายตรงนี้ผมอยากให้นักเรียนได้เข้าใจถึงตรงนี้นะครับก็เมื่อคืนที่ผ่านมา ตามนั้นว่ากันไปตามนั้นว่าทุกคนได้ถูกคอมเมนต์กันมาเป็นเรื่องเป็นราวแต่มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะมาพูดให้นักเรียนฟังว่า มันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆนักเรียนว่างั้นไหมกว่านักเรียนจะมาได้มาถึงตรงนี้มันไม่ง่ายเลยรถเดินผ่านหน้าปากซอยบ้านครูโรจน์เห็นต้นไม้อยู่ต้นหนึ่ง มันเป็นต้นไม้ที่ มันไม่น่าจะขึ้นอยู่ตรงนั้นได้นักเรียน เห็นนานมาแล้วนะครับต้นไม้ต้นนี้มันเห็น มันอยู่ในซอกของตึกอีกทีหนึ่งไม่มีดินให้มันเลย มันไม่มีดินให้มันได้อยู่ไม่มีใครไปรดน้ำมัน มันแตกต่างกับต้นไม้ที่อยู่ในบ้านของครูโรจน์ครูโรจน์รดน้ำมันต้นไม้ต้นเบลอเบลาครูโรจน์รดน้ำมันเช้าเย็นเช้าเย็น พอครูโรจน์ไม่ได้รดน้ำมันแค่วันสองวันมันเหี่ยวมันเฉาแต่แตกต่างกับต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านครูโรจน์มีรูปให้เรียนมาด้วยอดไม่ได้ที่จะต้องถ่ายให้เรียนดู ว่ามันมีรูปเนี้ยมันมีต้นไม้อย่างเงี้ยขึ้นมาชื่อต้นทับทิมนักเรียนดูรากมันแทรกอยู่ในตึกซอกตึกเลย แล้วมันออกลูกออกอะไรให้คนได้เชยชม นี่ต้นทับทิมต้นใหญ่เลย มันไม่น่าเชื่อมันอยู่ได้อย่างไร มันอยู่ได้อย่างไรของมัน เพราะนั้นน่ะถ้านักเรียนมีความท้อแท้นะนักเรียนดูต้นไม้เนี่ยเดี๋ยวเราจะแปะไปแถวๆนี้ดูเถอะ มันยังไม่ท้อไม่แท้เลยของมัน มีใครไปรดน้ำมันบ้างไม่มีเศษน้ำมั้งรอเมื่อไหร่จะฝนตก รอเมื่อไหร่จะนั่นมันก็เจริญงอกงามเพราะมันมีความอดทน มันไม่มีชีวิตจิตมันไม่มีสมองเหมือนอย่างเรานะเพราะฉะนั้นเราเนี่ย ท้อแท้อะไรนะให้ดูต้นนี้ แล้วมันมีต้นอย่างเงี้ยเยอะแยะนะครับไม่ใช่มีต้นนี้ต้นเดียวนะครับ ตามสะพานลอยสะพานนี้มันก็มีต้นไม้อย่างเงี้ยมันซอกไหนมันก็ขึ้นมันได้ของมัน นี่ไง คนถ้ามันจะเป็นสักอย่างนะมันจะเป็นได้นะครับนักเรียนเพราะฉะนั้นท้อแท้มันท้อได้นะแต่ดูต้นไม้นี่มันเป็นนี่ เล่าอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันเรื่องของครูโรจน์ครูโรจน์เป็นคนชอบวิ่ง และมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ต้องวิ่ง10 ชั่วโมงเคยเล่าให้นักเรียนฟังแล้วใน1วันตั้งแต่6 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นไม่เคยวิ่งมาราธอนมีหลายๆคนบอกว่าจะรอดเหรอมันไม่มีทางครูโรจน์ต้องวิ่งมาราธอนก่อนครูโรจน์ถึงจะวิ่ง10 ชั่วโมงอย่างนั้นได้ ครูโรจน์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นไปได้ยังไง แต่เมื่อเป้าหมายครูโรจน์ชัดเจนแล้วเนี่ยครูโรจน์ก็ทำเหนื่อยไหมเหนื่อยแล้วก็ไม่ยอมท้อไม่ยอมหยุดด้วยกับการวิ่ง10 ชั่วโมงวันนั้น สุดท้ายเข้าเส้นชัยด้วยการเดินแทบจะคลาน ไม่เห็นเป็นไรเลยและสนุกอะไรฮะมันเป้าหมายมันไม่ได้อยู่ที่ว่ารถเข้าวันนั้นแต่มันสนุกตอนที่รถกำลังได้ทุกข์ตอนที่กำลังวิ่งอยู่ตอนนั้นน่ะแล้วเดินแล้วต้องแบบละในขณะที่ความร้อน42 องศา กลางแดด ไม่ได้หยุดครับ6 โมงเช้าถึง4 โมงเย็น นั่นไงคือบทพิสูจน์ว่าถามว่า ถ้วยก็ไม่ได้นะเลี้ยงก็ไม่ได้เพราะเวลามันไม่ได้แต่มันไม่ใช่เป้าหมายเป้าหมายมันอยู่ในระหว่างทางเพราะฉะนั้นต้องการให้นักเรียนย้ำให้นักเรียนฟังอีกทีหนึ่งว่า วีคนี้ หิน ยาก แต่นักเรียนก็ประสบความสำเร็จแล้วนักเรียนผ่านมันมาได้ เป้าหมายของวันเสาร์ที่จะถึงนี้เนี่ยขอให้ทำให้ดีที่สุดแล้วกันเพราะว่าความสนุกสนานมันได้เกิดในระหว่างวีคนี้เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะตบกันอีกทีหนึ่ง นะว่าใครมีบาดแผลอะไรตรงไหนยังไงบ้างคุณครูเขาก็จะว่ากันไปตามวิธีการของครูนะครับ เราแยกเลยเพื่อว่าเดี๋ยวตอนท้ายเราจะมารวมกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับเราจะมารวมอีกครั้งแล้วลองมาทำแบบสนุกสนานกันนะครับก็คงจะไม่ อย่างนี้ละเพราะมันนักเรียนผ่านมาหมดละปล่อยให้คุณครูไปตบตีกันไปเองแล้วกันโอเคนะครับคุณครูโอเคไหมนักเรียนโอเคไหมครับ ท้อไหม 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 สู้ป่ะ สู้นะ AF11 สู้ไหมครับ สู้ไหม สู้ไหม โอเคไป สู้กัน แยกห้อง
ก็แยกเหมือนเดิมค่ะ
เอ๊ะแล้วเพลงธีมล่ะเดี๋ยวก่อน
ทำไมคะก็เดี๋ยว
เพลงธีมตอนท้ายใช่ไหมครับโอเคครับโอเคนะสู้ๆกันสู้ๆกัน
ก็สอนเพลงหลักก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยสลับเนาะครูก้องพาซ่าใช้ไม่ได้
ขี้เมา
ไปไหนดี
ห้องนอน
พี่เมย์ไปไหนกันดี
เธออยู่ห้องนี้ใช่ไหม
โอเค เอาลำโพงเข้าไปด้วยนะลูกมีลำโพงไหม
ที่ไหน
เข้าได้คุยพาเข้าบ่อยมาก
ที่ไหนพี่เอ๋ ที่ไหนครับ
งั้นน้ำไปไหนอะ
ห้องอินดี้ตรงไหนห้องอินดี้
หาน้ำไม่เจอ เอาเร็วสิ
มีห้องอินดี้เดี๋ยว ฮะ หนุ่มบาวสาวปลาน
ไก่เราไปไหน
ไปทานข้าวยังครับ
แล้วครับ
ตรงนี้ไหมตรงนี้เลยไหม
ไป
เราไปไหน เออก็ได้
ห้องนี้
หนุ่มบาว
ครูแอร์
ห้องนี้ค่ะอ๋อ
สาวนี่ของใครเนี่ย
ก็ วนเวียนไงวนเวียนกันไงหรือว่าอย่างไรวนเวียนกันสอนกันเลยวนเวียนกันสอนกันเลยขอ